ກ່ອນອື່ນຂໍອະນຸโมทนานำพี่น้องชาวพุทธหลวงพระบาง อยู่ที่ศูนย์พุทธธรรมหลวงพระบาง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลส่งความสุขกำลังใจอนุโมทนามายังพี่น้องชาวพุทธเฮาที่ประเทศลาว มีพระพุทธพจน์ตอนหนึ่งที่คิดได้ว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าอย่างนี้ ผู้ที่ปรารถนาลาภยศสรรเสริญสุข ตลอดจนการเกิดในสุคติเป็นมนุษย์หรือเทวดา หรือปรารถนาจะบ่เกิด คือบรรลุนิพพานก็ต้องอาศัยศีล อันนี้เป็นคำเว้าหรือเป็น อ่า พระพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าความปรารถนาของผู้มีศีลเท่านั้นจึงจะสำเร็จได้ อันนี้ก็เป็น อ่า สิ่งที่ปลื้มปิติยินดีเมื่อได้เห็นพี่น้องชาวพุทธเฮาหั่นได้เข้าวัดเข้าวาไหว้พระสวดมนต์รักษาศีล มีอุโบสถศีลเป็นต้น <coughs> ก็ขออนุโมทนามายังณที่นี้โดยอุบาสกชายผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย จะขอให้พี่น้องลาวอยู่ต่างประเทศหรือบ่อนอื่นได้ได้เบิ่งเนาะ เพราะว่าข้าน้อยตั้งใจเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นกำลังใจส่งเสริม อ่า สนับสนุนยินดีอนุโมทนามายังครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นมีความกรุณาเมตตาแก่พี่น้องชาวพุทธเฮาได้พาไหว้พระสวดมนต์ <coughs> ขออนุญาตไป อ่า ที่ศูนย์ปฏิบัติเนาะ ศูนย์พุทธธรรมหลวงพระบาง <coughs> อันนี้แม่นรูปภาพที่เพิ่นถ่ายวันศีลนี่เนาะ ขอสไลด์ให้เบิ่ง อ่า เป็นตัวอย่างว่าพี่น้องเฮาหั่นมีความ อ่า สามัคคีหรือมีความ บอกง่ายๆศรัทธาในพระรัตนตรัยหลายปานใด อันนี้เป็นภาพที่เพิ่นถ่ายในวันศีลนี้ เห็นว่าประเทศเฮาหรือว่าโดยเฉพาะหลวงพระบางเนาะ มีคนหน้าตาสดใส อ่า มีจิตใจดี มีศีลธรรม มีความใฝ่รู้ มีการภาวนาติดต่อเนื่อง <coughs> มีการเจริญกุศล บ่ว่าจะเป็นทานกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล รูปนี้เป็นตาอ่อนซ้อนที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเอาใจใส่ในการ อ่า ซักชวน อ่า หรือว่านำพาพี่น้องเฮาได้ไหว้พระสวดมนต์ ขออนุโมทนานำครูบาอาจารย์มา พร้อมทั้งขออนุโมทนานำพี่น้องที่ได้ไปร่วมไหว้พระสวดมนต์รักษาอุโบสถศีล ก็สิขอสไลด์ให้เบิ่ง <coughs> เทื่อละแผ่นเนาะ เพื่อเห็นไปพร้อมๆกัน เฮาจะได้อนุโมทนา เห็นวัดวาศาสนาโดยเฉพาะ อ่า ความเจริญรุ่งเรืองในการ อ่า เผยแผ่ธรรมะ พาพี่น้องเฮาชาวพุทธหั่น เป็นคนมีจิตใจสูง จิตใจประกอบด้วย อ่า ธรรมะที่เป็นโสภณะ สังขารอยู่ในสังขาร <coughs> ขันธ์ก็มีศรัทธาเป็น เป็นเจตสิก หรือว่าเป็นขันธ์ที่ปรุงแต่งให้พี่น้องชาวพุทธเฮาหั่น ได้มีสัมมาทิฏฐิ ได้มีการเชื่อกรรม ผลของกรรม ที่พระพุทธองค์เพิ่นเอิ้นว่ากรรมสกตาศรัทธา หรือกรรมสกตาปัญญา เห็นภาพนี้แล้ว ซุ่มเสื่อนหัวใจ อ่ะ ดีใจนำ เห็นครูบาอาจารย์เพิ่นได้ลงอุโบสถ หรือว่าได้พาออกตนญาติโยม <coughs> ญาติโยมหันได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ อ่า ดีใจนำหลายๆ เป็นสถานที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ อ่า มีความสามัคคี โดยการเบิ่งรูปภาพจิบรรยายความ อ่ ຄວາມງົດງາມຂອງມະນຸด ຄวາມງົดงามของจิตใจ ความงดงามของ ของวัดวาศาสนา แน่นอนเทวดาก็ลงมารักษาอนุโมทนานำ แม้แต่อมนุษย์เพิ่นก็เห็นฮู้ เป็น <coughs> ภาพที่เฮ็ดให้เฮาหันได้มีกำลังใจปฏิบัติธรรมต่อ อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ขออนุโมทนานำครูบาอาจารย์มา มื้อนี้ได้นำเอาพระไตรปิฎกที่จะอ่านให้ฟังสำหรับคนที่อ่านภาษาไทยบ่ได้ แต่ว่าพระไตรปิฎกส่วนใหญ่มันสิอยู่ในอินเทอร์เน็ตเป็นภาษาไทย ภาษาลาวเรายังบ่มีโปรแกรมที่สามารถซอกค้นได้ดังที่ใจต้องการ แต่ภาษาไทยเพิ่นมีอันนะโปรแกรมชัดเจน เราสามารถค้นคว้าพระพุทธพจน์ บ่ว่าสิเป็นภาษาไทยหรือภาษาลาวเนาะ คนลาวเราโชคดีที่ฟังภาษาไทยได้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางเทื่อก็อ่านบ่ค่อยได้ จึงขออนุญาตนำเอาพระไตรปิฎกมาอ่านเพื่อเป็นธรรมทานหรือเป็นการเจริญปัญญาในขั้นสุตตมยปัญญา ขอยกเอาพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามในอังคุตตรนิกาย สัตตกะ อัฏฐกะ นวกะนิบาต โอ้ ชื่อยาวหลายเติบ ก็น้อยสิขออนุญาตอ่านเป็นเสียงภาษาลาวเนาะ เพราะอยากให้เข้าใจกันง่ายๆ เป็นภาษาง่ายๆของพวกเฮา สำหรับท่านใดที่สามารถอ่านภาษาไทยได้ ขอความกรุณาอ่านไปพร้อม เพราะว่าบางเทื่อผู้อ่านก็อาจสิอาจคาดเคลื่อนได้ คือพระพุทธพจน์นี่เพิ่นแปลมาจากบาลีนะ ถ้าเฮาสิอ่านภาษาบาลีก็บ่เข้าใจ ต้องขอบใจครูบาอาจารย์พระเถระที่เพิ่นได้ศึกษาบาลีแล้วนำภาษาบาลีที่เป็นพุทธพจน์มาแปลเป็นภาษาที่เฮาเข้าใจได้ ขอยกเอาทานุปฏิสูตรมาอ่านเพื่อส่งเสริมให้เห็นว่าความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลนั้นย่อมสำเร็จได้ ขอเริ่มเนาะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิเห็นได้ว่าภาษาบาลีเพิ่นว่าดูกระ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภาษาหลวงพระบางหรือภาษาลาวเฮาเพิ่นสิว่าดูรา แต่ข้าน้อยขออ่านเป็นภาษาบาลีณที่นี่มันมันม่วนหั้นนะ ภาษาไทยเพิ่นว่าไพเราะว่าซั่น ดูกระภิกษุทั้งหลาย เหตุเกิดแห่งทานแปดประการ แปดประการเป็นจังใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย บางคนในโลกนี้ให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยานนี่หมายถึงเกิบเด้อ บ่แม่นรถเด้ บางคนก็เอารถไปทาน ที่กิ่งพระเพิ่นมีวินัยของเพิ่น ขน้อยก็บ่แม่นพระ บ่ได้มีความละเอียดลึกซึ้งในวินัย วินัยของเพิ่นหรือศีลของเพิ่นมีทั้งหมดสองร้อยสิบเจ็ดข้อ ถ้าโดยละเอียดหลายกว่านั้น ขออนุญาตต่อเนาะ ให้ทานโดยการให้ดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่นอนที่พักหรือประทีป ประทีปหมายถึง อ่า อ่า เทียน อ่า หลายคนก็เตรียมตัวรอเทียนหรือถวายเทียนพรรษา การถวายเทียนนี่ เป็นการบูชาพระปัญญาคุณ คือในธรรมจักรเพิ่นสิว่าพระพุทธองค์ได้ทรงมีญาณ ขอโทษ จักขุ ญาณ ปัญญา วิชา แสงสว่าง คำ คำว่าแสงสว่างนี่ อาโลโก นะ แปลว่าปัญญาเพิ่นหั่นหุ่งเหมือนแสง แสงสว่าง บ่ว่าสิลงไปฮอดอเวจีนรก เพิ่นก็ยังเห็น ปัญญาเพิ่นส่องลงไปพื้นน้ำที่เลิกๆก็ยังเห็น สิขึ้นไปจนฮอดเนวะ เนวสัญญานาสัญญายตนะพรหม เพิ่นก็ยังเห็นอีก เพราะฉะนั้นการถวายประทีปเพื่อบูชาพระปัญญาคุณ จึงควรจะพากันเตรียม เตรียมใจเตรียมกาย บ่ว่าสิเป็นการหล่อเทียน หรือว่าเฮามี เทียนที่ ที่ถวายเป็นเทียนพรรษานะ แต่สำคัญถ้าว่าอยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรมนี่ เพิ่นมีเพียน เพิ่นมีเทียนเล่มใหญ่เนาะ เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิไต้เพื่อบูชาพระรัตนตรัยทุกๆมื้อตลอดพรรษา ขอต่อเนาะ แก่พระสมณพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดยอมหวังสิ่งนั้น เขาเห็นกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล คหบดีมหาศาล ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อมบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้า กามคุณห้านี่แปลว่าเพิ่นเห็นดี เพิ่นได้ยินดี เพิ่นได้กินดี เพิ่นได้กินแซ่บๆ เพิ่นมีสัมผัสดีๆ อันนี้เอิ้นว่ากามคุณห้า เขามีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ้น้อ เมื่อตายไปแล้ว เขาจะเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศาลได้จังใด อ่า ข้อความสังเกตเนาะ คำว่าพึงใน ในภาษาไทยเนี่ย มันสิแปลได้หลายนัยยะ แต่นัยยะที่นี่เนี่ย ข้าน้อยขอแปลว่า ขอเฮา อ่ะ ขอเฮา เฮ็ดจั่งใดเฮาจะเข้าถึง จะเข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์พระมหาศาล อ่ะ มหาศาลพระมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล เมื่อตายไปแล้วนะ อ่ะ แน่นอนเนาะ ทุกคนต้องตาย <laughs> เว้าแบบนี้ เว้าแบบนี้สิตกใจ แต่ว่าความจริงมันเป็นอย่างสั้น สำหรับผู้ที่เจริญกุศลมาเต็มเปี่ยม จะบ่มีความย่านกลัวในความตาย จริงอยู่ อาจสิย่านน้อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ คือเปลี่ยนภพภูมิ เปลี่ยนภพชาติ ก็เป็นธรรมดา เขายอมเข้าถึง เข้าถึงความเป็นสหายของกษัตริย์พระมหาศาล กษัตริย์มหาศาล พระมหาศาล หรือคหบดีมหาศาล แต่ข้อนั้นเฮากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล บ่แม่นของผู้ทุศีล หมายถึงว่าบ่แม่นของผู้บ่มีศีลนะนะ ดูกระภิกษุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีล ยอมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ก็เห็นพี่น้องเฮาเจริญกุศลกันเนาะ <laughs> เป็นผู้มีกรรมสกตาปัญญาชัดเจน เป็นผู้ฮู้ว่าบุญเท่านั้นที่จะส่งผลให้มีความสุข ดังที่พระองค์เพิ่น เอ่อ พระสงฆ์เพิ่นให้พรตอนเฮาขอสมาทานศีลห้า ศีลแปดก็ดี เพิ่นสิว่าสีเลนะสุขติงยันติ คือเพราะศีลนั่นล่ะ เฮาสิมีความสุข ไปสู่สุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ย้อนศีลนั่นล่ะ เฮาจะมี เอ่อ เป็นคนรวย เป็นคนหั่งมี เป็นคนมีบริวาร มียศ มีหมู่นะ สีเลนะนุนะนะนะนิทุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ลิ้นมันพันกัน <laughs> มันเว้าบ่ค่อยออก ก็ย้อนศีลอีกหั่นล่ะ เฮาจึงสามารถประพฤติปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพราะว่าอริยมรรคมีองค์แปด ข้อที่ว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะเนี่ย เป็นหมวดของศีล อ่า ขอต่อเนาะ เพื่อความเข้าใจเพิ่มเติมว่าศีลเนี่ยสิให้คุณอย่างไรต่อไป ดูกระภิกษุทั้งหลาย ส่วนบุคคลบางคนในโลกนี้ยอมให้ทาน คือข้าวน้ำจนฮอดประทีปให้แก่สมณพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดยอมหวังสิ่งนั้น อันนี้ข้อความก็คือกันกับข่าวที่แล้วเนาะ เขาสดับมาว่า คือเขาได้ยินมาว่า สดับหมายถึงว่าได้ยิน เขาได้ยินมาว่า <coughs> เทวดาสั้นจาตูมมหาราชมีอายุยืน มีผิวพรรณงาม มีความสุขหลาย เขาจึงปรารถนาว่า เฮ็ดแนวใดน้อเมื่อตายไปแล้ว เขาจะเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาสั้นจาตูมมหาราช เขาตั้งจิตอธิษฐานนึกภาวนาอยู่ในใจของเขาน้อมนึกไปทางที่ที่เลว ในทางที่เลวในที่นี้หมายถึงว่าในสายตาของพระพุทธเจ้าว่าเลว <laughs> แต่สายสายตาของพวกเขาว่าไปเป็นเทวดานี่มัน มัน อ่า มันดีกว่าเป็นมนุษย์ <laughs> อันนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้าเนาะ อ่า ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจว่าคำนี้แปลว่าหยัง คำ คำที่พระเจ้าเพิ่น เพิ่นหมายทางเลวเนี่ยบ่เจริญยิ่งเมื่อตายไป เขาถึงความเป็นสหายของเทวดาสั้นจาตุมหาราช ข้อนี้ เอ่อ แต่ข้อนี้เฮากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ถึงปรารถนาว่าจาตุมนี้เป็นของเลวพระพุทธเจ้าเนาะ แต่เป็นของดีของปุถุชน คือพวกเฮาว่าก็ดีกว่าเป็นมนุษย์นะ การตั้งจิตปรารถนาว่าจะเป็นเทวดาเนี่ยบ่แม่นความปรารถนาของผู้ทุศีล คือผู้บ่มีศีลนี่ปรารถนาบ่ได้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจ ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลยอมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ อันนี้ก็สิขออธิบายเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าข้อความนี่มันสิซ้ำๆกัน ถ้าเฮาจำหรือท่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้เนี่ยก็สิจื่อคำ อ่า อ่า ชื่อของสวรรค์ต่างๆ รวมทั้งเป็นพรหม คือสวรรค์นี่มีทั้งหมดหกชั้นเนาะ ก็สิมีจาตูม ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานฤดี ปรินิมมิตวสวัตตี คือเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ อันนี้ผู้ที่ว่าได้ให้ทานหั่น ตั้งปรารถนาว่าเฮ็ดจังไดน้อเมื่อเฮาตายไปแล้วเฮาสิไปเกิดเป็นเทวดา เป็นสหายของเทวดาสั้นดาวดึงส์ สั้นยามา สั้นดุสิต สั้นนิมมานฤดี หรือสั้นปรินิมมิตวสวัตตี กะข้อความกะคล้ายๆกัน เพราะว่าเพิ่นว่าผู้ที่ตั้งความปรารถนานี่ต้องมีศีล บ่แม่นของผู้ทุศีล บ่แม่นของผู้ทุศีล ข้อความก็คล้ายๆกัน เมื่อมาถึงพรหม พรหมโลก อันนี้ก็ดูกระภิกษุทั้งหลายเนี่ย ຜູ້ທີ່ໃຫ້ທານ ຄືເຂົ້ານ້ຳຈົນເຖິງປະທີບ ໃຫ້ແກ່ສະມະນະພາມ ເຂົາໃຫ້ສິ່ງໃດຍ່ອມຫວັງສິ່ງນັ້ນ ແຕ່ທີ່ນີ້ເຂົາຫວັງຊັ້ນພົມພຸ້ນເດ້ບັດນີ້ ເພາະວ່າພົມນີ້ມີອາຍຸຍືນກວ່າ ມີຄວາມສຸກສະຫງົບກວ່າ ກໍຊິບໍ່ອ່ານໝົດເນາະ ເພື່ອ ອ່າ ເອົາໄວ້ຄຸຍກັນເລື່ອງກັບ ເອີ ເລື່ອງກ່ຽວກັບການຈະເລີນກຸສົນ ກະຊິຝາກ ອ່າ ພະໄຕປິດົກ ອ່າ ພະສູດນີ້ ດັ່ງຂໍ້ຄວາມທັງລົງ ເພື່ອເຮົາເຫັນ ອ່າ ອ່າ ພະໄຕປິດົກເຫຼັ້ມທີ່ ยี่สิบสาม ຫຼືວ່າເນື້ອຄວາມຈາກພະໄຕປິດົກເນີ້ຍ ບ່ອນນີ້ ຫຼືວ່າປຽບທຽບໃສ່ພະໄຕປິດົກສະບັບມະຫາຈຸລາ ຫຼືອັດຖະກະຖາກໍໄດ້ ອັນນີ້ເປັນພາສາບາລີ ອັນນີ້ເປັນພາສາບາລີອັກສອນໄທ ເປັນພາສາໂຣມັນອີກ ເພາະສະນັ້ນພະໄຕປິດົກທີ່ຂ້ານ້ອຍອ່ານ ຫຼືວ່າອາຈານໄດ້ອ່ານມານີ້ ຊິຂໍຝາກໄວ້ໃນຄລິບນີ້ ແຕ່ພະໄຕປິດົກທີ່ຍົກຂຶ້ນມານີ້ ເປັນພະໄຕປິດົກມາຈາກສະບັບຫຼວງ ຄື ຄືບ່ອນນີ້ ອ່າ ໃນລະບົບຂອງອິນເຕີເນັດ ເພິ່ນມີພະໄຕປິດົກຢູ່ໃນ ອ່າ ເຊີເວີ ຫຼືວ່າບ່ອນທີ່ເພິ່ນບັນຈຸໄວ້ ກໍຂໍຍຸຕິໃນການອ່ານທານູປະຕິສູດ ເພື່ອໃຫ້ກຳລັງໃຈແກ່ຊາວພຸດຜູ້ປະພຶດປະຕິບັດຢູ່ ພ້ອມທັງຂໍອະນຸໂມທະນາ ການຟັງກໍດີ ການຄືຂ້ານ້ອຍເນາະເປັນຄົນອ່ານເນາະ ການສາທະຍາຍກໍດີ ຈັດວ່າເປັນທຳມະທານ ທຳມະທານນີ້ຊະນະການໃຫ້ທັງປວງ ດ້ວຍເຫດນີ້ຂ້ານ້ອຍຂໍຕັ້ງຈິດອະທິຖານດ້ວຍບຸນຜົນບຸນນີ້ວ່າ อิทังเมปุญญัง นิพพานัสสะปัจจโยโหตุ ຄືບຸນໃດກະຍາທີ່ຂ້ານ້ອຍເຮັດ ຂ້ານ້ອຍຫວັງມັກຜົນນິບພານ ຄືປາດຖະໜາຄວາມຫຼຸດພົ້ນບໍ່ເກີດອີກ ຄວາມ ຂໍຄวາມປາດຖະໜາຂອງແຕ່ລະທ່ານທີ່ປາດຖະໜາຈົ່ງສຳເລັດສຳເລັດດ້ວຍ ອ່າ ສິນທີ່ພວກເຮົາໄດ້ສຶກສາແລະປະຕິບັດກັນຢູ່ ຂໍອະນຸໂມທະນາ ສະບາຍດີ.